การทำให้คนหยุดดูคลิปของเรานะคะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากคลิปของเรา ต้องน่าสนใจต้องน่าดูวิธีการอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา เปลี่ยนฉาก ไปอยู่สถานที่ที่แบบให้มันดูแปลกตาไป อีกหนึ่งเทคนิคในการที่จะทำให้ คลิปเรา ดูสวยงามดูน่าดูนะคะ เปลี่ยนให้ดู เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู เปลี่ยนให้ดู <laughs> ฟิงฟิง แค่เป็นการที่ หยุดสายตาคนดูได้นะคะ จากการที่เราเอ้ยต้องออกไปคาเฟ่หรือออกไปข้างนอกอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปได้ทุกวันใช่ไหมคะ ลงทุนซื้อฉากสีเขียวมา อาจจะราคาหลักร้อยนะคะ หรือถ้าอย่างดีหน่อยก็ราคาหลักพันนะคะ แล้วก็ ใช้แสงในการจัดให้ดูสวย อันเนี้ยเราก็ไม่ต้องไป ออกนอกสถานที่ละไม่ต้องไป จ่ายค่ากาแฟละนั่งอยู่ที่บ้านก็ได้โดยใช้ฉากหลังแค่อันเดียว ก็เปลี่ยน location เปลี่ยน ลุคไปเลยนะคะ